สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาลอง การถ่ายวิดีโอของ GoPro 9 นะฮะ ซึ่งใช้ความละเอียด 4K นะครับ 30 เฟรม per sec นะฮะ อยู่ที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอธาตุพนม เราจะมาดูภาพวิดีโอนะครับว่ามันจะ มีความ คมชัด ความละเอียดมากแค่ไหนนะครับ อันนี้คือแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนม รู้สึกว่าระดับของแม่น้ำโขงจะยังคงที่นะครับตอนนี้ ความละเอียด 4K นะครับ หลังจากพายุโนอึลผ่านไปก็มาดูระดับแม่น้ำโขงซึ่ง สำหรับจังหวัดนครพนม พายุโนอึลได้ เปลี่ยนแปลงเส้นทางนะครับไม่เข้าเต็มๆนะครับจะไปที่ โซนจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
มีอยู่15ใบ น้ำหนักทองไง เอ้า ทองพระธาตุ ที่จริงมัน101 กิโลแต่ว่า101 กิโลแต่เอาขึ้นไม่หมด เอาเก็บไว้เพราะว่า
บรรยากาศดีมากครับที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอ ธาตุพนม ด้านหน้าของเราก็คือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ที่อยู่ด้านหน้าลิบๆของเรานี่นะฮะจะมีประตูโขงนะครับ สำหรับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารก็เพิ่งจะผ่านงานพิธีใหญ่ไป2พิธีก็คือ ยกฐานปลียอดขององค์พระธาตุพนมและก็วันสัตนาคารำลึก โอเคครับ เราก็มาลองการถ่ายวิดีโอของ GoPro 9 Black ความละเอียด 4K 30 เฟรม per sec นะครับ ที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอธาตุพนม เดี๋ยวเราจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ